สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยนะครับคนเสี่ยงโชคเด้อพ่อพี่น้องครับผมมาตามคำเรียกร้อง ถามมาเบิดมือเบิดเว้นสลับมือนี้ก็ได้ในส่วนของตัวเลขของคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตรพลิกชีวิตพิชิตเงินล้านนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้แอดก็ได้ลงไปคลิปหนึ่งแล้ว ก็คือสูตรแรกนะครับ หลายท่านหลายคนก็คอมเมนต์มาหลาย คอมเมนต์มาหลายบอกว่าบ่เข้าใจ นะครับ แล้วก็ บอกว่าเอ้า เป็นจังไหนตัวเลขมันคือบ่แม่นจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวเลขที่ออกน่ะมัน ลางคนก็คอมเมนต์บอกว่างวดวันที่16 สิงหาคม 2566นี่มันออก782นี่แอดบ่แม่นออก781ว่าซั่น ลางคนก็บอกว่า477งวด1 กุมภาพันธ์ 2566นี่มันออก478ที่แอดบ่แม่น477ตรงนี้ผมกำลังเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า เลขนี่บ่ได้ถูกซุงวดเด้ครับ มันผิด แต่ว่าเพียงแต่ว่าแอดที่เอามานำเสนอนี่ก็คือ สมมติว่าเลขออก782นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มามันเป็น781นะครับ มันขึ้นเทีละแต้มนะครับ มันขึ้นแต้มหนึ่งเนี่ยจัง477เนี่ยมันเป็น478ครับผม มันขึ้นเทีละแต้ม จังสิครับแอดก็เลยเอามานำเสนอแต่ว่างวดสุดท้ายมันออก202ตรงๆ จังสินะครับผม ฉะนั้นแล้วให้เข้าใจว่าคนละสูตรเด้อครับเด้อเมื่อวานเนี่ยแอดนำเสนอไปก็คือได้305สำหรับโจทย์ตั้งด้วย202เด้อ นี่ครับผม โจทย์ตั้งด้วย202นี่ครับผมอันสุดท้ายนี่ครับผมโจทย์ตั้งด้วย202นี่ครับผม โจทย์ตั้งด้วย202 202ผู้ที่ถามมากำลังวันศูนย์คือหยังกะคือ3 4 5นี่แหละครับของสูตรแรกนะครับของสูตรแรก กำลังวันของศูนย์สูตรแรกก็คือ3 4 5กำลังวันของ2ของสูตรแรกนี่ก็คือ580นี่ครับผมอันนี้ก็คือ580บวก กันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้305ครับผมนี่เด้อของสูตรแรก นะครับ ส่วนมาเนี่ยเขาสิมาเว้าถึงสูตร2นะครับสูตร2มันเป็นจังไดแอดอธิบายเข้าใจดู ว่าสั่นอ่ะเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งจัก2งวดย้อนหลังก่อนสิมา บอก ตัวเลขเพิ่นตัวเลขก็ได้มาแล้วครับผมคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้มาเรียบร้อยแล้วในส่วนของตัวเลขงวดวันที่16ตุลาคม2566อ่ะยับอันนี้ออกมาเปิดหน้าว่างมาเลย อ่ะเปิดหน้าว่างมาเฮาสิเฮ็ดให้บ่ย้อนหลังหลายงวดครับมันสิเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆเลย เอา เริ่มจาก งวด812เลย812นี่อีกสูตรหนึ่งนะครับเด้อ เนี่ยเริ่มจากงวด812ยับอังพีจังหน่อย เพิ่นจะได้เห็นชัดๆ เริ่มจาก812ครับผมค่อยเบิ่งไปครับมืดแน่จักหน่อย812เลขมันออก812เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดวันที่16เดือน9 66ครับผม เลขออก812เขาเก่ากำลังวัน8กำลังวันนี่ยังล่ะสูตรที่2 818 818ครับผม แล้วมันนี้กำลังวันหนึ่งคือหยังกำลังวันหนึ่งคือ210ครับผมอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งย้อนหลัง แค่งวดเดียวพอได้ครับเด้อเพราะว่าผมลงไปหลายแล้ว FC เฮาสิเพิ่นสินายก่อน นะครับเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเวลาให้มันกระชั้นชิดมาจักหน่อย ส่วน2นะครับเป็น284นี่คือสูตรเอา รางวัลเลขท้าย รางวัลที่1 3ตัวท้ายรางวัลที่1นี่ครับผมนี่3ตัวท้ายรางวัลที่1มาตั้ง นี่คือ3ตัวท้ายรางวัลที่1มาตั้งเพื่อหาผลลัพธ์ ของงวดต่อไปนะครับแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเอาผลลัพธ์เนี่ยมาตั้งเอาผลลัพธ์เนี่ยมาตั้งคือผลลัพธ์ที่บวกลบคูณหารกันออกมาได้ตัวใดเอามาตั้งเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้แตกต่างกันอยู่สูตรนึงเนี่ย เอารางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เนี่ย ทั้งท้ายมันนะ3ตัวท้ายเนี่ยรางวัลที่1นี่มาตั้ง ส่วนสูตรนี้เอาผลลัพธ์มาตั้ง ครับผม ซึ่ง2สูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่บ่แพ้กันคือกัน ผู้ใดได้เบิ่งคลิปติดตามย้อนหลังก็ คือสิรู้นะครับอ่ะบัดนี้ก็บวกกันออกมาเลย
8บวก4เป็น12
เอา
8 9 10
บวกกันออกมา
12
ได้2ผลลัพธ์ก็คือ202ขีดเส้นใต้ไว้ โจทย์ต่อไปของเฮา นะครับโจทย์ต่อไปของเฮาคือ202ครับ โจทย์ต่อไปของเราคือ202ครับ 2คือหยัง2คือ284แม่นบ่ ใส่เข้าไป284ใส่เข้าไปเลย284ส่วน2อีกตัวนึงก็คือ284คือเก่าหั่นล่ะ284ส่วน0บัด 0 <coughs> คือ869 <coughs> 0คือ8 6 9เอา2บวก8เป็นเท่าไหร่ บวกมาตั้งแต่หลักหน่วย4บวก4เป็น8เนาะ8บวก9เป็นเท่าไหร่เป็น17
7
ใส่7ใส่เฉพาะ หลักหน่วยนะครับตัวทดบ่ต้องเอาลงมาร่วมมาอย่างใดๆทั้งสิ้นครับผมเอามาบวกแล้วเอาตั้งแต่ ตัวหลักหน่วยมันซื่อๆนี่สมมุติว่าได้17จังซี่ ก็ใส่ได้7นะครับ เลข1บ่ต้องเอามาปนครับผมบัดนี้หลัก10อัน หลัก10ก็คือ8 8 6มี8มี6มี8เนี่ย8บวก8เป็น16 6บวก6เป็น12บัด
ใส่สอง
ใส่2เข้าไป นี่ครับผม หลักร้อยบัดนี้หลักร้อย8บวก2เป็น10บวกอีก2เป็น12เนี่ยมันก็ที่มาดูแต่2ผลลัพธ์ก็คือได้คือ227ครับพี่น้องครับผมผลลัพธ์ได้227เด้อ ผลลัพธ์ได้227ฉะนั้นแล้ว นะครับงวดวันที่16ตุลาคม2566นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ227ครับผม ตรงนี้ก็อย่าลืมตัดซื้อล่ะครับพ่อพี่น้องตัดไปลงทุนนะครับ ลองตัดไปเบิ่งผู้ใดมักลักษณะใดก็ ตัดสิเป็น22แต่ว่า22นี่บ่ต้องกลับดอกถือว่าถ้าเป็น227เนี่ยเลขนี่ถือว่า มันบ่หลายตัวเพราะว่า22เขาบ่ต้องได้กลับแหละ ก็มี2772กับ22แค่นั้นเอง นะครับผม ก็อย่าบนก็อย่าลืมล่างล่างก็อย่าลืมบนนะครับซับไปซับมาคือ2สูตรเนี่ยสูตรแรกได้305สูตรที่2ได้227นะครับงวดนี้บ่ตรงกันละเนี่ยปัญหาละบาดนี้ ปัญหาแล้วท่านเมื่อมันเป็นจังซี่เนี่ยคุณพ่อเพิ่นอธิบายบอกว่าจังได คุณพ่อบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยต้องมาหาตัวตัดเดี๋ยวสิให้สูตรดับมาบาดนี้หาตัวตัดดับซึ่งคุณพ่อสิให้สูตรดับมามื้ออื่นผมสิเฮ็ดสูตรดับให้เบิ่งมื้ออื่นยังบ่แลง นะครับคุณพ่อเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะสอนสูตรดับ ดับสนิทเพิ่นว่าจั่งซั่นเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเลขที่มันได้มาแต่ละงวดเนี่ย มันท่มเลขดับเลขหยังแหน่2นี่ดับบ่7นี่ดับบ่เนี่ย3นี่ดับบ่0นี่หาดับบ่5ดับบ่เฮาก็ต้องเอามา ตัดออกอีกที่หนึ่งครับพ่อพี่น้องครับผมเนาะในกรณีที่เลขมันไม่ตรงกันเนี่ยสองงวดเนี่ยเท่ากับมาเบิ่งกับเลขดับอีกที่หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างก็คือ คุณพ่อเพิ่นสิให้สูตร2ตัวมา ครับผมก็คือกันกับเอารางวัล เอารางวัลที่หนึ่งมาบวก บ่แม่น เลขสูตร2ตัวนี่รู้สึกว่าเพิ่นเว้าว่างไหนเนาะเพิ่นบอกว่า เอารางวัลเลขท้าย2ตัวที่ออกเนี่ย มาเป็นโจทย์ตั้งคือกันครับผม แล้วก็เอากำลังวันเนี่ยมาบวกลบคูณหารกันออกมาเดี๋ยวแอดก็สิเฮ็ดให้เบิ่งมื้ออื่นเนี่ยคันเพิ่นให้มาเนาะก็สิเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งแล้วก็สิ มาเบิ่งว่าเลข2ตัว สิเป็นจังไดแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเลข2ตัวเพิ่นก็เข้าบ่ธรรมดาคือกันเลข2ตัวก็เข้าดี ว่าซั่นซึ่งเพิ่นก็มีหลายสูตรอยู่ นะครับที่แน่ๆ ข้อสำคัญนี่ก็คือ ดับสนิท นี่ล่ะเลขตัดดับนี่ล่ะเดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอให้พ่อพี่น้องในแนวทางไปคำนวณเล่นๆไปคิดเล่นๆเขาเจ้าเอิ้นว่าฝึกสมองครับผม คลายเครียดในสมองบ่ให้มันเป็นอัลไซเมอร์เพิ่นว่า แต่ว่าที่เพิ่นกำชับตลอดก็เพิ่นก็บอกว่า อย่าผีผามสำหรับในส่วนตัวเลขเลขคำนวณมันมีถูกมีผิด มันถูกบ่แม่นว่าสิถูกตลอดผิดก็บ่แม่นว่าสิผิดตลอดฉะนั้นแล้วอย่าเชื่อพ่อเด้ พ่อว่าจั่งซี้ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าอย่าเชื่อพ่ออย่าเชื่อสูตร ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเงินทองหายากแต่ละบาทแต่ละสตางค์ส่วนสิได้มา เฮาตั้งใจไว้หลายคันมันบ่ถูกมานะมันผิดหวังเพิ่นว่าจั่งซั่น ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพ่อพี่น้อง ถูกผิดก็อย่าว่ากันสำหรับแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮามีแนวทางดีๆจังไดก็มาแบ่งปันกัน ครับผมอยากแบ่งอยากปันพี่น้องเฮาวันต่อไป แอดบ่เคยแพงดอกตัวเลขได้มากกับฟ้าวบอกฟ้าวได้มากกับฟ้าวบอก เดี๋ยวเฮาก็สิมาลุ้นกันละงวดวันที่16ตุลาคมเนี่ยสิมีตามนี้บ่สิมี227นี่บ่สิมี305นี่บ่ หรือสิมีสูตร2ตัวมาอีกเนี่ยสิเข้าว่าเพิ่นจะให้2ชุด2ตัวมาอีก2สูตรวันต่อไป แล้วก็เพิ่นจะให้สูตรดับสนิทมานะครับสูตรตัดดับเนี่ย มาอีก ก็ตามนี้เด้อพ่อพี่น้องครับผมใส่ล่ะเปิดหน้านี่มาให้เพิ่นเบิ่งดูล่ะเพิ่นจะได้แคปจอไว้มันเป็น2สูตรเด้อเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดูมันเป็น2สูตรเด้ นี่ครับผมนี่ สูตรแรกได้305สูตรที่2ได้227ครับผม อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังตัด บนตัดล่าง ก็ลองเบิ่งกันชอบเฮาชอบบนก็ ว่ากันไปแต่ว่ามื้ออื่นนี่ถ้ามาลุ้นเบิ่งว่า มันจะมีดับบนกับดับล่างเฮาเสี่ยวมา วิเคราะห์ใส่กันหลังจากที่เพิ่นให้สูตรมาแล้วมาวิเคราะห์ใส่ว่า227นี่อยู่ในดับบนหรือดับล่าง เพื่อที่คัดสรรออกมาให้มัน หน่อยประตูเขา ให้มันชัดเจนหลายเขาเพื่อการ ที่เฮาสิเอามาเป็นแนวทางนี่มันก็สิ บ่ได้เปลืองเงินไปหลายนะครับผมเอ้าจังไดก็ให้โชคดีไม่ใช่สุขสุขคนครับผม สำหรับวันที่16ตุลาคม2566ครับผมให้อยู่ดีมีแห้ง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บ่สิเป็นโชคลาภวาสนา ก็ให้พึ่งบังเกิดแก่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไว้ ทางช่องก็สิมี คลิปดีๆมาสอนกันจังซี่ ตลอดนำเสนอ แบ่งปันนะครับในส่วนของสูตร แจกสูตรนะครับ มันมากกว่า100สูตรพู้นละทั่วฟ้าเมืองไทยเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับติดตามไว้บ่ผิดหวังครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีมีชัยสุขสุขคนครับผม สวัสดีครับ